สวัสดีค่ะ พี่เมย์ เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปตัวนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF140 เสื้อโครเชต์ต่อดอกหกเหลี่ยม รหัสคลิปนะคะจะเป็น MF140 ep8 เป็น EP สุดท้ายของเสื้อตัวนี้เป็นภาพรวม หลังจากที่เราถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว รีดแล้วนะคะแล้วก็ขึ้นหุ่นให้ชม ไหมที่ถักนะคะจะเป็นคอตตอนนะคะ เป็นคอตตอนเงา หรือที่เราเรียกว่าเลยอนค่ะ ไม่ตีเกลียวนะคะ เส้นขนาด 18 ปริมาณของไหมที่พี่เมย์ใช้ 360 กรัมค่ะ เข็มโครเชต์ที่ใช้ถัก 1.3 มิล เวลาถักนะ ถ้าเราถักเป็นไหมคอตตอนแบบนี้ เราจะรีดได้ทั้งสองด้าน ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอก รีดยืดลายออกมา มันจะทำให้เห็นกีบชัด แล้วก็ให้เห็นตัวลายข้างล่างเป็นลายพลิ้วนะคะ อันนี้เป็นระบายชายเสื้อ ขนาดของเสื้อตัวนี้นะคะ วัดตั้งแต่หัวไหล่ยาวลงมาจนถึงระบายชายเสื้อเลยนะคะ 57 เซน รอบอกของตัวเสื้อ เสื้อตัวนี้ลายมันจะยืดหยุ่นนะ ถ้าวางแนวระนาบแล้ววัดมันจะได้ 40 นิ้ว สามารถขยายได้อีกนะคะ จากจำนวนตัวโซ่ตัวนี้ ทีนี้ถ้าคนรูปร่างอวบเนี่ยจะใส่สวยมากนะคะ เป็นเจ้าเนื้อนิดนึงจะใส่สวย รอบรักแร้นะคะ วัดจากหัวไหล่วนรอบแขน รอบรักแร้ 45 เซนนะคะ รอบอก 40 นิ้ว รอบรักแร้ 45 เซน แขนเสื้อยาว เรามาดูแขนเสื้อ แขนเสื้อพี่เมย์ถักใช้ลายระบายริมช่วยนะคะ ลายระบายริมตัวนี้เป็นลายระบายริมอันเดียวกับตัวชายเสื้อ แขนเสื้อจะยาวประมาณ 34 เซนค่ะ ลายจะเป็นลายเดียวกัน คลิปที่สาธิตการถักนะคะ จะมีทั้งหมดรวมคลิปนี้ด้วย มีทั้งหมด 8 EP EP ที่ 1 นะคะ จะเป็นการแนะนำผังลายตัวนี้นะคะ แนะนำวิธีการถัก แนะนำวิธีคำนวณ จากไหมที่เรามี จากเข็มที่เรามี และลายที่ถักตัวนี้นะ ที่พี่เมย์ถักจะไม่ได้ถักตามผังลาย จะดัดแปลงลายนะคะ ตั้งแต่แถวที่ 1 เลย แถวที่ 2 ทำให้ลายมันดีดออกมา ถ้าเราต้องการกีบยาวกว่านี้เราก็มีลูกเล่นนะคะ ก็ดูได้ที่ EP 1 เราจะต้องถักดอกแรกออกมาก่อน เพื่อใช้ในการคำนวณด้วยแรงมือของตัวเราเอง แล้วก็ด้วยเข็มโครเชต์นะคะ ด้วยไหมที่เราจะใช้เราถึงจะรู้ขนาด จะมีคำถามต่อนะคะ ว่ารอบอกเท่านี้ขึ้นเท่าไหร่ รอบอกเท่านี้ขึ้นเท่าไหร่ คำตอบอยู่ที่ดอกที่ 1 แรงมือของตัวคุณเองจะเป็นตัวคำนวณ ว่ารอบตัวจะเท่าไหร่นะคะ ดูที่ EP 1 พี่เมย์มีแนะนำ EP 2 EP 3 EP 4 และ EP 5 จะเป็นการต่อดอกตามลำดับเลยค่ะ EP 2 เราจะต่อดอกที่มันอยู่ตรงใต้หน้าอก แถวนี้พี่เมย์นับเป็นแถวแรก อันนี้นะคะ อันนี้เป็นแถวที่2 แถวที่3 แถวที่4 พี่เมย์จะต่อขึ้นข้างบนก่อน จนจบตัวด้านบนเสร็จแล้วถึงจะย้อนกลับมาข้างล่าง ถ้าเราต้องการให้ตัวเสื้อตัวนี้ยาวลงไปเป็นเดรสนะคะ เราก็ต่อดอกแล้วไปเล่นชายตัวนี้เป็นกระโปรงก็ได้ ก็จะเป็นเดรสยาวๆออกมา ถ้าเราจะถักเป็นเดรสไหมที่ใช้ต้องไม่มีความน้ำหนักมากนะคะ ไหมตัวที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นฝ้ายเงานะคะ เป็นเลยอน ไหมมันจะมีความพลิ้วในตัวของตัวมันเอง EP ที่ 6 นะคะ จะเป็นการถักระบายชายเสื้อ ระบายชายเสื้อกับระบายแขนเสื้อพี่เมย์ใช้ลายเดียวกัน นี่นะคะ แตกต่างกันตรงที่ว่าตัวชายเสื้อพี่เมย์ใช้ดอกตัดมุม มันจะทำให้ขอบตัวนี้ตรง แล้วก็เริ่มด้วยลายทึบ แล้วก็เป็นลายใบไม้ ต่อด้วยลายดอกไม้ ตัวนี้มีผังลายลงให้ก็ไม่ได้ถักตามผังลาย พี่เมย์ดัดแปลงลาย ดัดแปลงอันแรกตัวนี้ก็ไม่เหมือนนะคะ ตัวนี้ก็ไม่เหมือน ดัดแปลงออกมาเป็นลายแบบนี้ งานที่ได้ออกมาจะเป็นงานพลิ้วๆค่ะ สวยๆหวานๆแบบนี้เลย แขนเสื้อ ตอนที่ถักแขนเสื้อเนี่ย เราจะไม่ได้ตัดมุมนะคะ เดี๋ยวดูแขนเสื้อนะ ดอกที่ถักเราไม่ได้ตัดมุม ชายเสื้อคุณจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ตัดมุมอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ตัดมุม คุณจะต้องใช้แถวแรกเนี่ย ดึงช่องโซ่ออกมา พอเราดึงช่องโซ่ออกมา มันจะทำให้ช่องโซ่ตัวนี้ปรับเป็นเส้นตรงนะคะ ช่องโซ่ตัวนี้นะ พอมันปรับเป็นเส้นตรงเสร็จแล้ว ลายที่มันสามารถทำให้เสื้อตัวนี้ขยายได้มีอยู่2ช่วง ช่วงแรกเป็นลายทึบตัวนี้ค่ะ ลายทึบก็จะเป็นการถัก double crochet 2ตัวคั่นด้วยโซ่2ตรงกลาง ตรงนี้ก็จะเป็น double crochet 2ตัว แถวแรกสำคัญที่สุดนะคะจำนวนรวมของแถวแรกจะต้องหารด้วย3ลงตัวค่ะ แล้วมันถึงจะได้ลายตัวนี้ได้นะคะ ช่วงที่2ถ้าเราถักลายตัวนี้ออกมา5แถวเสร็จแล้วเราบอกว่าเราอยากจะเพิ่มอีกเราก็สามารถเพิ่มได้ มันก็จะเป็นลายทึบโผล่ขึ้นมา แต่พี่เมย์ใช้แค่5แถว ทีนี้พอเรามาถักเป็นลายใบไม้กับดอกไม้แบบนี้ อีกอันนึงที่สามารถขยายให้แขนแล้วก็ชายเสื้อมันกว้างได้ก็คือตัวนี้ ลายใบไม้นะคะ ตรงนี้ถ้าตามผังลายเขาจะถักเป็นตัวแนวดิ่งลงมา พี่เมย์ตัดแนวดิ่งออก แล้วใช้ลูกเล่นตรงนี้เป็นโซ่5แล้วพอ2คอดึงลายออกมา ถ้าเราต้องการขยาย <coughs> เราก็สามารถถัก ลายใบไม้ตัวนี้ต่อได้ อันนี้3ชั้นนะคะ เป็น4ชั้น เป็น5ชั้นก็ได้ และตอนที่ขยายลายได้อีกอันหนึ่งก็คือตรงดอกไม้ ดอกไม้ตรงนี้ถ้าต้องการให้กลีบมันยาว เราก็ใช้พันหัวเข็ม3ครั้งหรือ4ครั้งก็ได้ ลายมันก็จะเป็นกลีบออกมาแบบนี้ เสื้อตัวนี้จะใช้พอ2คอ พอ3คอ พอ4คอเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นงานที่โชว์แรงมือ ไหมที่ใช้ถักนะคะ แนะนำเป็นเลยอนก็สวย แต่ทีนี้ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่ไม่เคยถักมาก่อนเลย ถ้าเราต้องการถักด้วยไหมเลยอนหรือที่เราเรียกว่าคอตตอนเงาอะค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนวิธีถักนะ ต้องเปลี่ยนวิธีถักจากการที่เราถักอันเดิมที่ดึงขึ้นมาค่ะ กลายเป็นถักดันหัวเข็ม แล้วไหมมันจะไม่แตก มันจะเป็นเทคนิคที่ใช้ในการถักนะคะ ไหมอีกอันนึงที่แนะนำนะคะ ถ้าเป็น summer เส้น16เป็น summer soft ก็สวย งานคุณจะพลิ้วหวานกว่านี้ แต่ถ้าไหมคุณเปลี่ยน เข็มคุณเปลี่ยนนะคะ แรงมือเปลี่ยน ขนาดดอกมันจะเล็กลง โจทย์ก็คือเราต้องถักตัวเสื้อออกมาก่อน พอถักตัวเสื้อออกมาเสร็จแล้วเราถึงจะมาเก็บระบายริม ไหมเลยอนก็สวยนะคะ งานจะดิ้นดิ้นเงาเงา อันนี้พี่เมย์รีดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูทรงเสื้อค่ะ คอเสื้อนะคะ พี่เมย์จะเก็บ ที่ EP 7 ให้ดูคอเสื้อ คอเสื้อเดิมเนี่ยมันจะเป็นคอเสื้อมันจะกว้างออกมาก พี่เมย์ใช้ตัวพอสองคอเก็บนี่นะคะ พอสองคอแถวที่1แถวที่2แถวที่3แล้วข้างบนใช้พอหนึ่งคอเก็บด้วยลายปุ่ม ลายไม่ยืดนะคะ ลายจะอยู่ตัว และคอด้านหลังจะสูงกว่าคอข้างหน้า เดี๋ยวหมุนให้ดูค่ะ ตรงชายเสื้อมันก็จะบานพลิ้วออกมาแบบนี้ อันนี้ให้ดูด้านข้าง ด้านข้างนะคะ เสื้อตัวนี้พลิ้วๆหวานๆนะคะ ใส่กับผ้าซิ่นสวยมาก อันนี้ด้านหลัง คอด้านหลังค่ะจะสูงกว่าคอข้างหน้า เราจะมีเทคนิคตัวนี้ ตัวที่ใช้ดอกตัดมุมตัวนี้นะคะ เพื่อดันให้ขึ้นข้างหน้า ขึ้นข้างบนสูงกว่า คอข้างหน้ามันจะอยู่ตัวนี้ ทีนี้ถ้าเราไม่เอา3ดอกนี้เติมเข้าไปเนี่ย คอข้างหลังมันจะโป๊แบบนี้ พี่เมย์ใช้3ดอกนี้นะคะ ดันขึ้นมาแล้วก็เก็บคอข้างหลัง เวลาเราใส่มันจะสบายๆ สวยๆหวานๆค่ะ ถ้าสนใจถักตามก็สามารถดูได้เลยนะคะ ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 8 เวลาดูข้อมูลพี่เมย์แนะนำให้ดูให้ครบนะคะ ดูให้ครบถ้วนเลย คลิปที่ทำเนี่ยเป็นคลิปตัดต่อ ดูคลิปให้ครบถ้วนก่อน ทำความเข้าใจก่อน แล้วคุณค่อยลงมือถัก รับรองคุณถักตามออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ผังลายก็จะมีลงไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บก็จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ลองถักดูนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมดค่ะ ขอบคุณค่ะ